สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวกันนะครับ ใช่เลยครับ อย่าขัดเด้เออ ตัวที โอเคนะครับ เราก็จะมาแจ้งข่าวดีกันนะครับ เรื่องที่แบบว่าปิดเทอมเนี่ยนะครับ เราก็จะปิดละ อาทิตย์หน้านะครับ วันที่สามวันที่สี่ตุลานี้นะครับ เราก็จะปิดเทอมนะครับ โอเค แล้วเราก็แบบว่า จะลงวิดีโอเยอะๆอีกนะ ก็ตอนนี้ก็คิดไว้แล้วนะครับ ว่าจะทำวิดีโออะไร ก็มีวิดีโอที่พิมพ์ขอมาแล้วก็เนมขอมาอีกสองวิดีโอนะครับ แล้วก็ข่าวที่สองนะครับ นอกจากการเรื่องแจ้งวิดีโอนี้ก็ จะข่าวที่สองนะครับ คือเราจะมีช่วงใหม่นะครับ เป็นช่วงของ L P S ทรี Friend นะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อวานเพิ่งลงไปแล้วหนึ่งวิดีโอ ก็คือ L P S ทรี Friend ตอน วิดีโอบ้านั่นเองนะครับ ในกลุ่ม L P S ทรี Friend นะครับของเรานี้นะครับ ก็ประกอบด้วยผมครับ นัว แล้วก็ ผมเองครับบับเบิ้ล อีกคนหนึ่งไม่ได้มานะครับ อีกคนหนึ่งก็คือลิงนะครับ อันที่เป็นตัวลิงเมื่อวานนะครับ เขาชื่อว่า S ครับ โอเคครับ คนนั้นก็อยู่ในสมาชิกนะครับ เมื่อวานก็ได้ลงไปแล้วนะครับ เรื่องวิดีโอบ้านั่นเองนะ ก็ช่วยไปติดตามกันดูด้วยนะจ๊ะ อ่ะตอนไหนพูดละ อ๋อ เร็วแท้ เร็วเหรอเนี่ย อืม โอเคครับ เออวันนี้ ผมก็จะเป็นคนรายงานต่อนะครับ ผม แนะนำตัวก่อนก็ได้ไหม สวัสดีครับ ผมชื่อโบโบครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวบุ๊ก <coughs> แจ้งข่าวแจ้งข่าว เออเออ วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าว นะครับ ผมจะขอแจ้งต่อเรื่องที่สามเลยนะครับ เราจะรับโปรโมท channel นะครับ แล้วเราก็จะมีการโปรโมท channel ของเพื่อนของเรานะครับ มาเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราสองคนนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย